<laughs> ไม่ตาย ชุดเดียวเท่านั้นแหละ ชุดเดียวเท่านั้นแหละห้าร้อยแตกสอง สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซิร์ฟ LamunZ นะครับเป็นแนวเปิดเป็นแนว ปืนรัวเนาะ เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับนี่นะโปรโมชั่นเลยก็จะมีเติมห้าสิบเนี่ยได้สามเซตนะครับเติมเก้าสิบ ได้สองเซตแล้วก็เป็นจะเป็นปืนหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมแล้วก็ส่วนต่อไปจะเป็นกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเอาไว้เปิด พวกเซตต่างๆเนาะแล้วก็สูงสุดจะเป็นเซตห้าร้อยนะครับเป็นเติมสะสมนะครับแล้วก็ตัวละครห้าร้อย เติมหนึ่งร้อยสิบเนี่ยได้ชื่อไทยแล้วก็เติมสามร้อยได้ชื่อ ซี อาร์ จี บี นะครับ ส่วนนี้จะเป็นตัวเช่านะผมไม่ได้จะว่าถึกเท่าตัวอะไรเนาะแต่ว่าเท่แน่นอนเติมห้าสิบบาทเนี่ยได้หนึ่งวันนะครับโอเค ส่วนเซตสั่งทำเนี่ยจะเป็นเซต หนึ่งพัน นะครับผมความสามารถเนี่ยจะถึกกว่าเซตห้าร้อยแน่ๆเลย ใช่ ส่วนต่อไปจะเป็นตัวละคร สองพัน นะครับผมไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยเติมสะสมหรือเติม สองพัน เลยเนาะต้องลองไปถามแอดมินดูจะได้ตัวละครนะครับที่ถึกมาก แล้วก็อะไรแม่พิมพ์เขียวสองอันเอาไปแลกพวกปืน ดี เอ็ม อาร์ พวกของคาบครับกดตัว P เนาะประมาณนี้ โอเคแล้วก็ส่วนต่อไปจะเป็นเซตฟาร์มนะขาดไม่ได้เลยแต่ละเซิร์ฟ สายฟรีเนี่ยอยู่กันได้เซตฟาร์มต่างๆสามารถไปฟาร์มกันได้นี่เห็นปะสูงสุดจะเป็นเซต God นะครับ โอเค damage damage ไม่แน่ใจแต่เซตเนี่ยราคาแพงแน่นอน ประมาณนี้เนาะ ส่วนส่วนต่อไปส่วนสุดท้ายแล้วจะเป็นของในกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับที่เป็นโปรโมชั่นที่ผมให้ดูไป นี่เนาะก็จะมีตามนี้เลยเซต A บวก S บวก S S บวกแล้วก็ส่วนสุดจะเป็นเซต God ครับ ความถึกเนี่ยเกือบเท่าห้าร้อยเนาะ อ่าประมาณนี้ ไว้เจอกันในคลิปว่าจะเป็นยังไง Let's go ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ LamunZ นะครับเป็นแนวเปิดใหม่เนาะเป็นแนวเซตเซตแบบเล่ๆโปรโมชั่นน่าจะบอกอยู่เนาะผมเอาไว้หน้าหน้าหน้าคลิปละ เฮ้ยมีที่อะไรอ่ะ นี่ชื่ออะไรวะเป็นแรงจัง อ๋อมาดิมา เราก็เปิดกันเลย เดี๋ยวจะโดนลุมนะครับ แต่เราก็ไม่หวั่นอยู่ละ เราจะช้า ไปไหนแล้ว ตัวลุมเหรอ เออตกไอ้เหี้ย อีกตัวหนึ่งไปไหนวะ อันนี้ผมเล่นอยู่เป็นเซตห้าร้อยนะครับ เออกูก็บอกไปแล้วนี่วะ เฮ้ยเดี๋ยวลุมสองก็ว่าละ ขอซื้อน้ำวิ่งแป๊บ เฮ้ยมันทุกตัวเลยเหรอบอกนะสามตัวไม่ใช่ น่าจะยิงกันนะครับ อืม มาดูอีกตัวก่อน โอเควัดได้ วัดเลยเพื่อนวัดเลย วัดหน่อยวัดหน่อย วัดหน่อยไม่วัดเลย เราวัดข้างบนก็ได้นะครับ บอยซีเฮดชื่นคุณป่ะ ไปไหนแล้ว หายไปแล้ว เข้าโซนหรือเปล่าวะ เข้าโซนไปแล้วอีกตัวหนึ่งหายนะครับ ต้องหาก่อน อะไรวะ อีกตัวไปไหนล่ะ น่าจะโดดจากดาดฟ้าหรือเปล่า เดี๋ยวทรงละ น่าสนุกนะครับเซิร์ฟนี้ เรามาเล่นกันได้ ชิว <laughs> ไม่ตาย ชุดเดียวเท่านั้นแหละ ชุดเดียวเท่านั้นแหละห้าร้อยแตกสอง ฮึ ชิวๆไปชิวๆไป เข้าโซนได้ป่าวะโอ้โห หนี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  เหมือนเขาจะเห็นนะครับ เราต้องแอบดิสเนาะ เฮ้ย มันมีอีกตัวนะสองตัว แล้วเราก็จะดิสแบบ professional professional ดิสไม่ได้ว่ะต้องลองดู ไม่มีคนโดดมา พ่อมึง พ่อมึง ดิสไงดีวะทุกคน เนี่ยหน้าโซนก็กด ต้องไปหาดิสที่อื่นนะ ไอ้พวกนั้นไปไหนวะ เราดิสได้นะครับขอดิสกันละกันเจอกัน มาต่อกันเลยนะครับผม <coughs> มาต่อกันเลยโหแล้วโดดเอาอย่างนี้เลยเหรอ โดดเอาอย่างนี้ไม่น่ารักเลย โดดเอาอย่างนี้ไม่เท่เลย ไปนะครับขอจับจังหวะก่อนเนาะ อย่าตามมา คมจัง นะครับเดี๋ยวค่อยวัดนะขอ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 อีกนิดนึงมาวัดเลย โอ้โหหลังก็มา ปึ๊บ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  นี่ครับขอใจเย็นเฮ้ยมีคนผ่านหน้าไปเฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังครับ มา พร้อมพร้อมพร้อม โอ้ยเกียร์สองตัว <laughs> งงงง <laughs> เฮ้ยคนเริ่มเยอะแล้วนะ แตก แล้วเก็บได้ทุกอย่างไงประเด็นอะนี่กระเป๋าด้วยกระเป๋าก็เก็บได้ด้วย ไงล่ะ เท่ชะมุดเลยเนอะ เพื่อนไปไหนวะเพื่อนเขาอะ ตาย ยิงมัน ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเสี่ยงเสี่ยง บอย ซี เอช บอย ซี เอช เราก็ไม่อยากเสือกแล้วนะครับแต่ว่า <laughs> แต่ว่ามันมีให้ยิงเนาะ เราน่าจะได้วัดกับบอยนะครับ ตาย ชิวเกิน ทำไมมันชิวได้เยี่ยงนี้ล่ะเนาะ ใช่ไหมทุกคน ชิวปะ เออไม่ชิวแล้ว เหมือนคนนี้จะคมนะ เอ้า what หายไปเฉยเลยเฮีย น่ากลัว น่ากลัว ใครเอาไปไหนวะเฮีย น่ากลัว ตามมากันได้นะครับทุกคน สนุกนะ โปรนี้โปรน่าจะแจกอยู่นะครับได้สองเซตเนาะเซตนี้ที่ผมเล่นเซตห้าร้อย ตามมาได้ตามมาได้ สนุกสนุก นี่ขนาดเปิดใหม่นะครับยังมีคนเล่นอยู่เลย โอ้ พวกเยอะซะด้วย โอเคซะด้วย มันไม่ตายหรอกมาเลย มาดิ สองคนเล่นยังไงดีวะเป็นไงขอนึกก่อน เอ่อ แอบก่อน <laughs> แอบก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ แอบก่อนแล้วกันโดดมานั่นแหละแล้วก็อีกคนนึง เฮ้ย แม่งไม่ได้ว่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สู่เดิมสู่เดิม มาเร็วมาทีละคนเร็ว ไม่เอามาไม่สองคนน่ะ <laughs> เฮ้ยเยอะเกิน ครับ เอาดีหมดนั้นเลยเหรอเฮ้ยตกว่ะ ไปแล้วจ้า เล่นแบบชิวๆกันนะครับอย่าไปซีเรียส อืมตายไป อะไรอะคุณก็ยิงตัวหลังดิคุณจะยิงผมไหมอะ ได้เซตฟรี เจอสองอีกละ ตรงนี้น่าจะจูกได้นะครับ แต่ว่าจะโดนไอ้นี่เอานะ อันนึงขอแบบค่อยๆเล่นกัน โอเคข้างบนเหลือตัวเดียว ไป let's go อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว ชั้นไหนวะน่าจะชั้นสี่นะครับ โอเคกูมั่ว <laughs> เพื่อนเขาอยู่ไหนวะเพื่อนเขาอยู่ข้างหลัง เออสองตัว หน้าโซนกด เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมอ๋อน่าจะเป็นเออ ครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยเล่นค่อยเล่น ค่อยเล่นค่อยเล่น เออน่าจะอ้อมหลังมาตัว เราต้องเอาหน้าก่อนหน้าเขาหน้าไม่มี เฮ้ยกระตุก เฮ้ยไม่อยู่ดีกระตุกวะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้จะฟันนะแต่ฟันไม่ได้ <laughs> สเต็ปกวนตีนไหมครับทุกคน ทำไมมันกระตุกวะ เชื่ออยู่ดีก็แหลก โดน report ชัวร์ ดูดิโคตรแหลกอะ มันคงขี้เกียจไล่ผมแล้วมั้ง โอ้มาอีกมาอีก เฮ้ยผมแหลกจริงนะเนี่ยทุกคน ไม่แต่ขอรีก่อนนะครับ มา พี วี พี ตาสุดท้ายนะครับผม เพื่อนไปไหนอะเพื่อนเข้ามาดิ เพื่อนเข้ามากูเองไอ้เหี้ย แต่งหนึ่งสวยไอ้เหี้ยโคตรคม เดี๋ยวเพิ่งหิวของดิ นั่นไง รอเพื่อนนะครับจุกรอเพื่อนเฮึบ เฮึบ เฮึบ <laughs> ไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย ไม่ตายหรอก เพื่อนมาเร็วผมรอคุณอยู่ผมรอคุณอยู่ผมรอคุณอยู่ ผมรอคุณอยู่ แตกระเบิดไอ้เหี้ย ไม่หิวด้วย ไม่หิวด้วย เพื่อนช่วยดิเฮ้ยเหี้ยจะตาย แตกสวย headshot เลยอ่ะ เฮ้ยเชี่ยกับตายสวย เป็นไง ไม่จำเป็นต้องเก็บเซตก็ได้นะครับ เพราะว่าผมมันตึงอยู่แล้ว ไอเชี่ยเนี่ยต้องตกเป็นเป้าหมาย ไม่โดน อยู่ข้างหลังครับ เปลี่ยนแนว เปลี่ยนแนว ตั้งโล่ ไปไหนวะ เอ้า ไม่ไปไหนวะ เพื่อนน่าจะดิดมั้ง อ๋อ เห็นละ อยู่บนหัวเราเนี่ย ขึ้นไงวะ มา อยากวัดก็วัด เฮ้ยไอ้เชี่ย เราต้องรอเพื่อนนะครับ เพื่อนไปเก็บของ ไอ้เหี้ยตีนี้ทำไมกูมันหิวจังวะ ตีกูนะ อู้ ตอนนี้จบผมก็จะไปนะครับ เรา เรายิงมามากพอละ เวลาต้องรอต้องพักผ่อน ที่นี่ใครอ่ะ เอ้า ไอ้เหี้ยแล้วตอนแรกเหมือนจะไม่ยิงกันไอ้สัตว์แล้วก็มายิงกัน อะเดี๋ยวแล้วกูทุกเม็ดนะ ถ้ามึงจะสออ่ะ กูขอโทษ ไอ้เหี้ยฝากการฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ด้วยครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปเนาะ เซิร์ฟเวอร์นี้อยู่ใต้ลิงก์ อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ลิงก์อ่ะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ